สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ 5 เดือนมีนาคมนะครับนักลงทุนครับโดยภาพรวมทองคำเนี่ยหน้า buy ยังเป็นต่อชัดเจนมากๆเลยนะครับแต่อย่างที่กระผมได้เรียนแจ้งไปว่ามันเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวของราคาทองคำส่งต่อมาบ้างแล้วเหมือนกันครับนักลงทุนครับโดยถ้าวันนี้นะครับราคาทองคำจะเกิดการชะลอหรือว่าย่อตัวจริงๆเนี่ยเป้าเบื้องต้นที่ผมจะให้กับนักลงทุนเอาไว้ได้นั้นจะตกอยู่ที่ประมาณแนวรับที่ 2,105 2,105 อันนี้คือการย่อแบบเล็กๆแต่ถ้าเกิดว่าย่อลึกกว่านั้นหน่อยจะตกอยู่ที่ประมาณ 2,095.52 ถ้าแบบว่านักลงทุนขา sell โชคดีจริงๆเลยนะครับว่ามีแรง sell กลับเข้ามามหาศาลเลยทองคำจะสามารถลงลึกได้ถึงประมาณ 2,071.94 ครับซึ่งถามผมว่าณปัจจุบันที่ราคาทองคำยังคงอยู่แถวประมาณ 2,110 กว่าๆมันมีโอกาสเป็นไปได้มากไหมคุณที่มันจะลงไปที่ประมาณ 2,070 บอกได้เลยครับว่าน้อยมากนะครับแต่ถ้าจะลงแค่ประมาณ 2,105 2,095.52 พวกนี้ยังมีความเป็นไปได้อยู่นังจุดครับที่ว่าราคาทองคำจะย่อลงมาภายในวันนี้นะครับต้องมารอลุ้นกันนะอันนี้พอเราพูดถึงการย่อตัวของราคาทองคำผมก็ค่อนข้างกังวลใจว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะกลับไปเป็นหน้า sell แล้วใช่ไหมครับเราก็ขอตอบอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ใช่ทองคำจะยังแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะกลับไปเป็นหน้า sell ในตอนนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันแค่ทำการปรับฐานมันไม่ได้ลงหนักจนถึงขั้นกลับไปเป็นหน้า sell ดังนั้นราคาทองคำก็จะยังลงไปเป็นหน้า sell ไม่ได้ขออนุญาตปักธงตรงนี้ไว้ก่อนนะแต่ในวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันแรกที่นักลงทุนนั้นจะสามารถที่จะเริ่มเข้า sell ได้แล้วหลังจากที่วันศุกร์กับวันจันทร์เนี่ยเราสนับสนุนการเทรดหน้า buy มาโดยตลอดวันนี้ขออนุญาตนะครับถ้าจะ buy จริงๆผมแนะนำการย่อตัวลงไปด้านล่างก่อนประมาณ 2,105 ลงไป 2,105 เนี่ยถ้าเกิดว่าคนใจร้อนก็สามารถ buy ได้เลยแต่ผมไม่ buy นะ 2,105 ผมจะรอ buy ทองเนี่ยขั้นต่ำก็คือโซนน้ำเงินด้านล่างเท่านั้น 2,095 ลงไปจนถึงประมาณ 2,071.94 ถ้าลงโซนนี้ได้ผมจะเก็บไม้ sell และเดี๋ยวพิจารณาในการกด buy กลับขึ้นไปชุดหนึ่งเพราะว่าทองคำเนี่ยการย่อตัวน่าจะลุ้นได้แต่คิดว่าจะยังไม่จบสำหรับขา buy ครับ cycle ฝั่งขา buy นั้นถ้าไม่ไปเจอข่าวอะไรมาสะดุดทำให้ทองร่วงซะก่อนนะผมมองเป้าไกลเนี่ยน่าจะขึ้นได้ถึงประมาณ 2,146 ถึง 2,160 เลยทีเดียวครับนักลงทุน ดังนั้นขา sell ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นกังวลใจนะครับหน้า sell เนี่ยเน้นทำกำไรแบบระยะสั้นๆไปก่อนนะเพราะผมเองก็ยังตอบไม่ได้นะครับคำถามหนึ่งก็คือว่าทองมันจะขึ้นอีกทีตอนไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอบยากในตอนนี้แต่ให้จุดให้หลักในการดูเอาไว้แค่ว่าการย่อตัวใดๆก็ตามแต่ของราคาทองคำถ้าไม่หลุดโซนน้ำเงินล่างสุดเนี่ยยังไงเนี่ยเราน่าจะได้เห็นแน่ๆ 2,146 ถึง 2,160 ครับทุกท่านซึ่งมันคือจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของราคาทองคำเลยนะครับดังนั้นตอนนี้ใครที่กำลังคิดจะ sell หรือใครก็ตามที่ sell แล้วได้ออเดอร์ไม้ sell จากบริเวณยอดด้านบนมาแล้วเน้นสั้นๆปิดทำกำไรแบบไวๆก่อนนะครับขา sell เนี่ยพยายามตอดเข้าตอดออกครับนักลงทุนครับอย่าเพิ่งถือยาวนานไม่ใช่ว่าเรามา sell ที่ประมาณ 2,100 กว่าแล้วเราจะคาดหวังให้ทองเนี่ยไหลกลับไป 1,900 ถ้วนๆ 1,950 มันยังไม่มีสัญญาณในตอนนี้ครับอันนี้ผมพูดชัดแล้วนะดังนั้นขอให้นักลงทุนพิจารณาด้วยบางคนเริ่มถามในใจเอาจริงๆตอนนี้คุณกด sell เนี่ยคุณเริ่มรู้สึกแบบว่าหวั่นใจไหมโอ้หวั่นใจตลอดแหละครับ <laughs> นะครับเวลากดเทรดหน้า sell เนี่ยไม่เคยรู้สึกสบายใจนะแต่จะมากด buy ตรงนี้ก็ไม่ได้เมื่อวานในวันจันทร์เนี่ยผมไม่ได้เทรดเลยสักไม้เดียวเพราะว่าทองเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอานักจุนครับจะมากดหน้า buy buy ทองเหรอ 2,100 กว่าๆเนี่ยนะดูแล้วจุดคุ้มทุนเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักครับนักจุนครับดังนั้น รอย่อแล้วเดี๋ยวก็ค่อยพิจารณาในการช้อน buy กลับขึ้นไปพี่หนุ่มบอกว่าผม buy ไปแล้วครับอ่ะโชคดีพี่หนุ่มครับขอให้โชคดีนะใครจะ buy จะ sell ก็ขอให้โชคดีทุกคนมานักจุนครับรับคำอวยพรก่อนที่เราจะจากลากันไปวันนี้เป็นวันที่5มีนาคมนะครับนักทุนครับซึ่งก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งสำหรับใครหลายๆคนนะครับรวมถึงตัวกระผมเองด้วยไม่ว่านักทุนจะเทรดหน้าไหนก็ตามแต่นะครับใครที่เทรดหน้า buy หน้า sell ขอให้ทองคำนั้นเข้าจังหวะกับนักทุนจะสามารถพลิกกลับมาทำกำไรได้ส่วนใครก็ตามที่พอร์ตยังติดลบอยู่นะครับผมก็ขอให้มีเรื่องราวดีๆกลับเข้ามาในชีวิตของนักทุนให้นักทุนนั้นสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้พลิกจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีครับทุกท่านครับขอให้โชคดีนะนักทุนนะสวัสดีครับผม